เฮ้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยอ๋อ เฮ้ยกูเปลี่ยนอาวุธไม่ได้ไอ้สัตว์บั๊กเหรอ What the fuck เฮ้ยไอ้ห่า อย่าเค อ้ากูไม่ได้ว้าว <laughs> มึงอยากเจอกับกูไหมกูเป็นปลา กูบินได้ <laughs> ไอ้เหี้ย ว้าว ก็ต้องสวัสดีเพื่อนๆชาวเกมเมอร์นะฮะวันนี้อยู่กับผม QRITO ครับเราอยู่กันกับ Grand Theft Auto ไฟว์ นะครับแล้วตอนนี้ก็อยู่กับผมนะฮะแมวเหมียว <laughs> ข้าคือแมวเหมียว <laughs> อ่าซึ่งอ่าตอนนี้ผมก็จะมาลองเป็นแมวเหมียวนะฮะในในลอสซานโตสนะครับผมซึ่งเวลาจะเกียนนี่เกียนยังไงวะ <laughs> เดี๋ยวเราต้องหารถ กระโดดกระโดดกระโดดอึดอึดอึด <coughs> หวัดดี รอดูนะฮะว่าเขาจะชนเราหรือเปล่าอ่าไม่ชนเว้ยคนนี้ยังมีเขาเรียกว่า ยังมีสามัญสำนึกอยู่นะฮะโอเคไม่ทำร้ายสัตว์โอ้ย เราไปกันต่อ <laughs> เฮ้ยรถไฟไอ้ห่ารถไฟ รถไฟหยุดก่อน กูอยากขึ้นรถไฟ อ้า <laughs> โอ้โหกลายเป็นมนุษย์เลย <laughs> โอ้กระโดดโดนรถไฟชนเนี่ยแบบว่ากลายเป็นมนุษย์เลยทีเดียวนะเขาเนี่ยเป็นมนุษย์ที่สามารถ แปลงร่างนะเป็นอะไรก็ได้ฮะหรือเปล่า <laughs> เฮ้ยไอ้ห่ายังไม่ได้อยากลงที่มีในเกม นี่นั่นเอง เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนนี้ก่อนฮะ เราจะเดินทางไปที่เอ่อเมืองหลักนะครับผมซึ่ง ขี้เกียจเดินทางนะก็เลยนะ ซื้อตั๋วรถไฟนะนั่งนั่งนั่งรถไฟ <laughs> โอเคเฮ้ย ผมกลายเป็นนกแล้วเว้ยยัดอ้าว <laughs> ไอ้ห่า เฮ้ยเดี๋ยวผมจะลองเป็น นกดูนะฮะ จะลองบินดูนะว่าจะบินบินได้หรือเปล่านะครับผม เออได้แล้วเว้ย บินนี่บินนี่บินยังไงวะ เฮ้ยไอ้ห่า ยัดเค อ้ากูบินได้ว้าว <laughs> ผมกลายเป็น อินซี่ยัดเคไอสัตว์กูบินได้โอ้โหแม่งล้ำไม่เกมนี้บอกเลยฮะว่า อ่า สคริปต์ที่อ่าโหลดมานะฮะก็คล้ายๆเทรนเนอร์อะไรพวกนี้นะฮะผมคือ ปรับแต่งเกมได้แบบสุดยอดนะฮะ กลายเป็นนกเลยด้วยยัดเค ที่สำคัญคือเราสามารถใช้เขาเรียกว่าอะไรเป็นเอ่อ ความสามารถนะของนกของไอสัตว์ต่างๆนะฮะ โอ้โหบินได้ ภูมิใจครับ เดี๋ยวเราจะบินไปเมือง เมืองหลักกูอยู่ไหนวะ รู้สึกว่าแผนที่ในแมปนี้ก็จะหายไปนะฮะเวลาเราเปลี่ยน skin นะฮะ รู้ทางแล้วเว้ยรู้ทางแล้ว ต้องไปตามทางนี้นะฮะ ข้างหน้าก็คือจะเป็นเมืองนะฮะ ไปดีกว่าเอาไอ้เหี้ยเหี้ยอะไรวะเนี่ย หรือบังคับเรื่องยากละ เริ่มยากละกูขอเป็นคนดีกว่าไอ้ห่า เดี๋ยว ล่อนลงไปฮะเดี๋ยวตอนแปลงเป็นคนเดี๋ยวตายหาเอานะฮะ ว้าวโอ้ย ประสบการณ์ใหม่ฮะ New experience ไอ้สัส เย็ดหล่อเลยอะ รู้สึกฟินมากฮะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่า <laughs> ปังเอากลายเป็นคนแล้วเนี่ยเฮ้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยอ๋อ เฮ้ยกูเปลี่ยนอาวุธไม่ได้ไอ้สัตว์บั๊กเหรอ What the fuck อ้าว เฮ้ย งงนะผมคือ อยู่ดีมันก็เป็นอย่างนี้ซะงั้นเฮ้ยว่าไงพี่ คิดดิ้งคิดดิ้งเหี้ยอะไร วิ่งไปไหนฮะวิ่งไปไหนกูขอระบายหน่อยไอสัตว์เอ้ย ไหนมึงมึงเกมนี้นะไม่ใช่เอ้าอาวุธหายหมดเลย โอ้ไอสัตว์ กูบอกว่ากู กำลังพูดเฮ้ยรถไฟมา ต้องรีบฮะเดี๋ยวไม่ทันเที่ยวบินเอ้ยไม่ใช่ เฮ้ยทันไหมเนี่ยทันไหมเนี่ยทันไหมเนี่ยกระโดดโอ้ยทันเฉย วันนี้เราจะมาโชว์เหนือนะการ หลบหลีกตำรวจนะฮะ ปืนนี้เมียแม่งมาครบเลยไอสัตว์ เอานี้ดีกว่า อ่า พร้อมละพร้อมละ มีแกลลิงไอ้เหี้ยมึงมาดิ เอาเอาอุ้ย กูยิงรอดแล้วเนี่ยมามามาไอสัตว์ โอ้ย น้องๆที่บ้านก็อย่าเอาไปทำเป็นเยี่ยงอย่างนะครับผมแต่ว่าก็คืออ่า มันเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีนะครับผม ก็ เกมก็เอาไว้เฉพาะเล่นในเกมนะฮะก็พูดเหี้ยอะไรเนี่ยก็คือแบบว่าเกมมันก็มีไว้อ่าปลดปล่อยนะแค่ในเกม มันไม่เกี่ยวกับชีวิตจริงก็ได้ไหมนั่นกูก็เต็มที่แหละไอสัตว์ <laughs> เดี๋ยวผมแปลงเป็นอย่างอื่นดีกว่า แปลงเป็นอะไรดีวะ อ้าว้าเอื้อ มึงอยากเจอกับกูไหมกูเป็นปลา กูบินได้ ไอ้เหี้ย ว้าวโอเคครับผมสำหรับวันนี้ผมก็จะมาเกมแค่นี้แหละฮะก็คือ ก็ต้องรอ episode ต่อไปนะผมซึ่ง ผมก็กำลังหาอะไรเล่นอยู่นะฮะไม่รู้จะทำเกี่ยวกับคอนเทนต์อะไรดีนะฮะคิดไม่ออกในช่วงนี้ตื้นๆตันๆ ก็ ฝาก ติดตามนะผมสำหรับคนที่ติดตามก็ฝากติดตามนะครับผมเอาไอสัตว์ บุตรหายไปหมดละกูไม่ชอบเลยอะทำไม ทำไมต้องทำอย่างนี้ด้วยวะ ฮะต้อง ต้องให้สั่งสอนใช่ไหม ไอสัตว์ ต้องให้สั่งสอน ไม่ทวนเลย <laughs> ทำไมไม่โดนวะ ก็น่าจะโดนแล้วแท้ๆไอ้ห่าเอ้ย เออเต็มเต็ม เอารถไฟก็มาอีกละ มันเกิดอะไรขึ้นมันเป็นบั๊กสงสัยเป็นบั๊กนะโอเคครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับ ไปเจอกันใหม่ part หน้าครับผมสวัสดีครับครับครับ